สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ครับผม เราจะมาลองกินนะครับ เขาว่าน้ำมันเนี้ยมันเหมือนชานมเนาะ ผมก็เลยเฮ้ยไปลองเซเว่นดูไปลองซื้อเซเว่นดู อันนี้ไม่ได้โฆษณานะ อันนี้ซื้อเองนะครับจ่ายเงินเอง อันนี้เป็นวิตามินนะครับ วิตามิน B นะครับ แต่ จุดเด่นมันอยู่ตรงนี้ เขาบอกว่ามันเหมือนชานมไต้หวัน ไม่มีน้ำตาล แสดงว่ามันต้องมีกลิ่นชานมใช่ไหม แล้วมันจะต้องหวานเว้ย แต่มันไม่มีน้ำตาล ต้องลองครับ ของแบบนี้ต้องลองครับ แปลกใหม่นะครับ ปริมาณน่าจะประมาณสัก 400 400เท่าไหร่ 480 มิลลิลิตรนะ เดี๋ยวมาลองกันนะ ครับ เปิดขวดมาแล้วครับ เราลองมาดมดู เฮ้ย มาว่ะ มาว่ะ หอมว่ะ หอมแบบนวลๆ หวาน มีรสหวาน หวานแต่ไม่ธรรมชาติอยู่แล้ว อันนี้เรื่องปกติ แต่ว่า ขอชิมอีกที เฮ้ยแต่มันเหมือนชานมจริงว่ะ สิ่งที่คาดไปสำหรับอันนี้เลยนะ ของความเป็นชานมเนี่ยนะ บอกให้เลย มันไม่มีความมัน คือปกติเรากินชานมมันจะมีรสชาติมันใช่ไหม แต่เนี้ยมันจะได้ความหวานกับความหอม แต่มันจะไม่มัน มันจะไม่มันเหมือนมีนมอยู่ในขวดอะไรเงี้ย แต่กินได้กินได้ ถ้าสำหรับคนชอบกินหวานนี่แจ๋วเลย บอกเลย แต่ถ้าสำหรับคนที่แบบว่าไม่ติดหวานนะ ผมว่า คงไม่น่าจะชอบนะ เพราะว่าโดยปกติคนไม่ติดหวานก็ไม่กินพวกชานมอะไรอยู่แล้ว แต่ถ้าอยากได้ความสดชื่นแบบเฮ้ยวันนี้อยากกินชานมอะไรเงี้ยแม่งได้เลยแล้วได้วิตามินด้วย ถือว่าดีนะ โคตรไอเดียเลยนะ ผมว่าแม่งโคตรแจ๋วเลย ใช้ได้ครับผม เยี่ยมเลย อันนี้นะครับ อันนี้คือสีนะครับพอดีกินใกล้จะหมดแล้วก็เลยเอาให้ดูหน่อย ใสมากครับ นี่ก้นขวดนะใสๆเลย แนะนำเลยนะ ถ้าสำหรับคนชอบกินชานมนะ แล้วอยากรักษาสุขภาพนะ ผมบอกเลยแม่งแจ๋ว โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับผม อร่อยครับ